สุภาพบุรุษและสุภาพสตรี Identity V คืนนี้ภูมิใจนำเสนอ สกินคอลแลบจาก Angel of Death Edward Mason
ซื้อพวงมาลัยไหมครับ
ฮัลโหล สวัสดีชาวอาณาจักรชดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Identity V แล้วในวันนี้เนี่ยคิวจะมาเล่นรีวิวสกินคอลแลบจาก Angel of Death Edward Mason ซึ่งเป็นสกินของน้องถุงนั่นเองนะคะทุกคน เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูใน gameplay กันดีกว่าว่าสกินเนี้ยของน้องถุงจะน่ารักแล้วก็เฟี้ยวขนาดไหน Let's go ได้ห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน โอ้ยหมู่บ้านริมทะเลสาบ เพิ่งกลับมาเล่นเนี่ยขอด่านแคบๆหน่อยได้ไหมครับเฮ้ยทำไมระบบสุ่มมันต้องใจร้ายกับเราตลอดเลยเนี่ย โอ้โห แล้วดู แม่งมีเก๋ด้วย โดนประตูวัดฉันแน่กี้
A few minutes later.
อาโหลดเข้า map มาเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับ map หมู่บ้านริมทะเลเกลือ
พี่เด๋อคิดว่าผมจะขายพวงมาลัยให้พี่ๆเขาได้ปะครับ
ก็ต้องได้อยู่แล้วสิน้องถุงเอ้ยไม่ใช่น้องเอ็ดเวิร์ดขายไปเลยลูกพวงละยี่สิบบาทสองพวงหนึ่งร้อย
เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะครับ ผมว่ามันมีอะไรแปลกๆนะ
เฮ้ยพี่ว่าพี่ก็นับถูกนะพวงละยี่สิบสองพวงหนึ่งร้อยถูกแล้วน้องเนี่ยตอนเด็กๆหนูไม่เรียนเลขไงอ้าวไอ้จิ๋วแหมจะมาพับไม้ดักเหรอคิดว่าไม่เห็นเลยมั้งคิดว่าเนียนมากเหรออ้อมไปทางนู้นสินะเพิ่มความไวไปไหนแล้วอะลุงโอ้ยลุงจิ๋วเขาเป็นอ้าววนทางเดิมแม่งเอ้ยลุงนี่พังไม้ไว้ดีกว่าไม่คิดว่ามันจะวนกลับมาเล่นตรงนี้อ่ะไปทางไหนแล้วรอบนี้เนี่ยวนซ้ายวนซ้ายอ้าวเฮ้ยเกือบเดินเข้าผิดซองรอก่อนลุงนี่ลุงจะเล่นกับผมแค่ตรงนี้จริงๆเหรอลุงลุงจะเอาอย่างนี้ใช่ไหมลุงจะเล่นอย่างนี้กับผมใช่ไหมเออพับไปไม้อะมีเท่าไหร่พับให้หมดโดดไปหน้าต่างอะโดดไปโดดได้โดดลุงรอก่อนรอก่อนห้าวิลุงลุงจะกลายเป็นศพภายในสามสองหนึ่งศูนย์ไอ้ลุงไปไหนเข้าซองเดิมใช่ไหมแล้วไปโดดหน้าต่างวนทางเดิมขนาดนี้ไม่รู้เลยมั้งไม่รู้เลยมั้งรีแน่ลีลาดีนักมาลุงไปนั่งเก้าอี้กันดีกว่าแล้วก็อุดหนุนพวงมาลัยผมด้วยเนี่ยพวงละยี่สิบบาทเองลุงสองพวงร้อยพวงมาลัยที่ไหนกันเขาขายสองพวงร้อยไอ้หนุ่ม
ก็พวงมาลัยที่นี่นี่แหละครับคุณลุง
อืมปลูกต้นไม้เป็นหนึ่งแล้วก็ขายพวงมาลัยแบบยัดเยียดให้ลุงไปอีกหนึ่งนี่ไงสองพวงร้อยอ้าวชิบหายดอกไม้เหี่ยวโอ้เอาเป็นว่าช่างมันเถอะว่าแต่เพิ่งสังเกต <laughs> ต้นไม้เราทำไมมันบังจังเลยวะไอ้โมเดลหลุมศพนี่คือมันใหญ่เกินไปปะเนี่ยอ้าวเจอเพื่อนอ่ะดึงลูกไฟมาอันนี้ดึงไม่โดนเสียดายจุง เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้คิวไม่ได้คิดไปเองจริงๆเลยเนี่ยมันรก map ไปหมดเลยอะแกดูดิแฮชแท็กคืนความเป็นธรรมให้ต้นไม้ของน้องถุงจะใหญ่ไปไหนวะโอ้โหถ้าคนเล่นตาไม่ดีนี่คือบังเซอร์มิดเลยนะเนี่ยไอหลุมศพพวกนี้เนี่ย อะไรนี่เขาขายเลยเฟดกันเลยเหรอฮะ ตีนี้มันลดแลกแจกแถมขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย แต่หูมันขึ้นอยู่นะแสดงว่ามันก็ต้องมารอช่วยเพื่อนเนี่ยตอนเนี้ยฮะมันอยู่ไหนเนี่ยประเด็นอืมยังไม่มาอีกเหรอไหนวะ เอาวิ่งตามตูดมาตอนไหนเนี่ยมองไม่เห็นเลยไม่เห็นเลยจริงๆ เอ้ยมันมี option ให้ปิดรากไม้ไม่ได้แกโคตรรำคาญเลยมองเซอร์ไม่ค่อยเห็นกลับมาดินางแก จะไปไหนเราอะหนีไปไม่รอดหรอกนะไม่รอดหรอกอ้าววางประตูวางประตูเฮ้ยดีนะสะบัดหนีทันเฮ้ยถ้าเมื่อกี้ตีประตูแตกนี่เดินยาวเลยกลับมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะจะไปไหนอีกอะ
กรี๊ดสิครับ กรี๊ดนะ กรี๊ดเลย ไม่ต้องกลั้นเอาไว้ กรี๊ด กรี๊ด ระบายมันออกมา
อะเอ้าวาบโอริโอห้าบาท <laughs> ไม่ต้องห่วงนะเก๋เธอไม่ต้องอายเพราะว่าเราก็ทำบ่อยๆวาร์ปโอริโอห้าบาทเนี่ยเราชอบเอออะปะกลับไปหาคุณลุงจิ๋วกันดีกว่าคุณลุงครับใกล้ลุกเองได้ยังครับเนี่ยผมรีบกลับมาหาคุณลุงแล้วเนี่ยลุงยังลุกเองไม่ได้เนาะเอาเลิศปะนั่งเก้าอี้ลุงกลับคฤหาสน์ไปก่อนกลับไปพร้อมพวงมาลัยสองพวงหนึ่งร้อยบาทเรียบร้อย พวงมาลัยที่ไหนสองพวงร้อย
บ่นเยอะจังเลยลุง อ้าวพี่เก๋ลุกเองแล้วนี่นะ
ใช่แล้วไอ้ถุงลูกแม่ไปตีตูดมันลูกมันจะต้องพยายามเป็นประตูวาร์ปมันแน่เลยดักไว้ก่อนนั่นไงไม่ให้ไปหรอกนะฉันรู้ทันเธอนะอ่ะปักต้นไม้เอาไว้ อ้าวโดดไปโดดมาแบบนี้โดดไปโดดมาแบบนี้เจอลูกไฟอ้าวลูกไฟไม่โดนแต่ไม่เป็นไรเร่ง speed มาแล้วฟาดไปหนึ่งช็อกสุดขีด นี่ไงน้องถุงลูกเราได้ลูกค้าอีกหนึ่งและแต่ว่าคนนี้เนี่ย วี ไอ พี นิดนึงนะขายมันไปเลยสี่พวง
แล้วราคาสี่พวงเนี่ยเท่าไหร่หรอฮะ
หนึ่งพัน ก็แย่แล้วแกนี่มันขูดรีดกันชัดๆเลยแก เอาขัดขืนไม่ได้นะเอามานี่เลยกระเป๋าตังค์เนี่ยเอามาเฮ้ยแล้วก็แวะไปตีรูแมงสาบทิ้งสวย
อันนี้ครับพี่เก๋ พวงมาลัยสี่พวงหนึ่งพันครับ
กูจะแจ้งตำรวจแก เฮ้ยเหลือเครื่องสุดท้ายว่ะแกตอนนี้เนี่ยเฮ้ยเราไม่ได้เจอไอ้ลูก้าเลยนี่สิมันเลยปั่นสบายเลยนะอ้าวสวัสดีค่ะอ้าวเดี๋ยวก่อนนะตีนี้เนี่ยมีอีไลด้วยเหรอเพิ่งรู้ไม่เห็นส่งนกให้เพื่อนเลย แต่ว่าดูเหมือนว่านกเนี่ยคงจะต้องเก็บไว้ใช้กับตัวเองแล้วนะพี่อีไลครับถ้าพี่ไม่ใช้พี่ล้มแน่ครับถ้าพี่อ้ามีคนลั่นนกโอเคเลยช่วยออกมาเอาบล็อกสิบล็อกสิเอ้ยบล็อกไม่โดนสวย นกก็เสียฟรีแถมล็อกไม่ได้แล้วก็เห็นนะโว้ยมาปั่นอยู่ตรงนั้นน่ะสวัสดีครับคุณลูก้าแหมปั่นฟรีเวอร์เลยนะเราเนี่ยฮะเกินไปนะเกินไป อะขอปักหลุมศพแถวนี้หน่อยเดี๋ยวฉันจะเขียนหน้าหลุมศพไว้ว่าลูก้าจะวิ่งหนีไปไหนเราอะแถวนี้มันเป็นถิ่นของฉันนะรอเล็งลูกไฟไปทุกคนรอเล็งลูกไฟลูกไฟอือหือไม่โดนไอ้พวกนี้เนี่ยเออเออเออมันปริ้วจริงๆไอ้พวกนี้กล้าดีไงมายึกยักหลบลูกไฟน้องถุงแบบนี้ฮะขอร้องล่ะช่วยทำให้เราดูเท่หน่อยขอร้องอย่าทำให้เราดูเหมือนไอ้นางโง่เลยกลับมาดิพี่ลูก้าจะหนีไปไหนนี่นะดักไม้แต่ไม่ถึงแม่งเอ๋ยครัวจะเล็กไปไหนครัวอ้าวอ้าวอ้าวพี่พี่ก่อนเดี๋ยวก่อน พี่ยืนอย่างนี้เลยเหรอเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยเน็ตบ้านลูก้าดับหรือเปล่าเนี่ยแกจู่ๆพี่เขาก็นิ่งอะแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาไปโซนเครื่องตรงกลางดีกว่าปั่นได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วสินะไอ้พวกนั้นก็น่าจะฮิวกันอยู่จังหวะนี่แหละไปครับพี่ครับ
พวงมาลัยสองพวงร้อยครับพี่ลูก้า
อุ๊ยถุงลูกหนูขายของเก่งนะเนี่ยทำได้ดีมากแล้วไอ้พวกนั้นยังฮิวกันไม่เสร็จอีกเหรอถามจริงฮะมันจะอยู่แถวบ้านเล็กกันอยู่ปะวะอ่าไม่ใช่บ้านเล็กแล้วแหละอยู่แถวนั้นตั้งค่ะขอบคุณนะคะที่เรียกเอ้ยมาแอบแซบทำอะไรกันแถวนี้น่ะสองคนหูขึ้นแต่หาไม่เห็นว่ะอันนี้นี่กลับไปช่วยเพื่อนหรือเปล่าอย่านะอย่ามาทำเป็นแอบแซบนะฉันกราบละเพราะว่าฉันมองไม่เห็นแน่นอนแม่งเอ้ยทั้งรากทั้งต้นแม่งรกไปหมดอ้าวนั่นไงเก๋จะมาเปิดวาร์ปช่วยจากข้างหลังอย่างนั้นเหรอถ้าคิดว่าฉันไม่รู้อย่างนั้นเหรอนางเก๋หล่อนมันช่างโอหังนักแน่จริงก็เปิดวาร์ปเข้ามาฉันรออยู่เอามาจริงด้วยแต่วาร์ปเบี้ยววาร์ปเบี้ยว <laughs> โอ้ยเก๋สงสารเอาชิบหายหลุมดูดแม่งเอ้ยแล้วก็เหลืออีไลอ้าอยู่นั่นไงทำไมพวกนี้มันโป๊กกันเก่งจังเลยวะแกคือจริงๆก่อนหน้านี้ถ้าเขาแอบไปฮิวกันมันจะดีกว่านี้นะแต่เขาแยกทางกันเฉยเลยอะคิวไม่รู้ว่าเขาทะเลาะกันหรือเปล่านะในช่วงนี้เดี๋ยวก็รีวิวการแปะสติกเกอร์ก่อนนะคะว่าเนี่ยสติกเกอร์น้องน่ารักมุ้ยน่ารักอืมพี่เก๋ก็ยังล้มอยู่ตรงนี้เอาล่ะไปหาคุณอีไลกันดีกว่าอืมก่อนหน้านั้นมันมีเสียงดังตรงนี้นะอ่าตรงนี้มีหลุมด้วยแล้วก็แล้วก็แล้วก็โอ้โหนี่แน่ skin กับไม้เฉดสีต่างกันคนละยอดเลยพี่ <laughs> มองไม่เห็นเลยมั้งเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะคือคิวไม่ได้สังเกตอะเออว่าแต่พี่เก๋เขาลุกเองไปยังนะแกอะคิวลืมอะเอาชิบหายแล้วพี่เก๋ครับพี่เก๋ครับพี่เก๋ลุกเองไปหรือยังนะครับอะโฆษณาสติกเกอร์ไปก่อนอะวางตรงนี้แล้วก็วางตรงนี้เขาลุกเองหรือยังวะ <laughs> คิวลืมจริงนะเนี่ยคิวเล่นแล้วคิวก็เบลอร์
A few minutes later.
แต่ที่แน่ๆเนี่ยพี่อีไลยังไม่ได้ลุกเองจำได้พี่ครับพี่จะลุกปะครับพี่ครับเอาพี่ลุกตรงนี้เลยเหรอพี่จะมาลุกต่อหน้าผมอย่างนี้ไม่ได้อะไรกันครับเนี่ยเอ้าอ๋ออ๋อสรุปน่าจะลุกเองแล้วแหละทุกคน <laughs> ผมขอโทษก็ผมลืมไง
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ